เฮ้ยแก
เริ่มแล้วเหรอมึง
เอาเริ่มเลยเฮ้ยแก
เฮ้ยแกตอนนี้อากาศมันแบบมึนมัวมากมึง
ต้อง
ก็มึงรู้สึกมึนมัวแบบนี้ต้องอะไร
ชาบูเท่านั้น
อะไรนะ
ชาบูเท่านั้นชาบูเท่านั้นและ
ชาบู โอเค
ต้อง okoku
อะไรนะชื่อร้านอะไรนะ
okoku
นี่บอกเลยยิ่งนับวันยิ่งหายไปเหมือนเป็นคนหูตึงขึ้นทุกวัน โอ๊ย
นี่คิดยังไงคะใส่สีเขียวมาเหมือนกัน
มาวันนี้ฉันแบบรู้สึกแบบโอ๊ยเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัด
อ๋อเหรอไปไหนมา
ไป อะไรนะหาดใหญ่มา
อ๋อเหรอไปทำอะไรมา
เสือกเสือกเสือก คลิปเนี้ยช่วยกรุณาไม่ต้องซูมแบกหน้าผากกูด้วยกูจะไปตบคนตัดต่อให้
อ่ะ
โอเคก็ได้ดูเปลี่ยนง่ายไหม
ถูกและต้องชาบูที่ okoku เท่านั้นนะคะ
อะไรนะชื่ออะไรนะ
okoku
โอโคคุโอเคโอเคเขาออกเสียงนี้จริงๆใช่ไหม
โอโคคุ โอโคคุโอโคคุโอโค ใช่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 ไม่กูดัดจริต
โอเค เหรอ อันนั้นอ๋อ
ร้านโอโคคุเนี่ยเป็นร้านหนึ่งที่เรารู้สึกว่าจะต้องมาแบบรีวิวอะแก มันดีมากเลย
ทำไมวันนี้ เอเนจีมึงดูเยอะ ดูเยอะเกินกูมากเขามีอยู่2แพ็กเกจได้แก่แพ็กเกจ279กับ 379 ราคาเนี่ยจะต่างกันแค่100
อ่ะฮะ มันต่างกันยังไง
บาท
อ๋อ
แต่ตัว279เนี่ยจะไม่มีเนื้อ
อ
วัว
ื
แล้วก็ไม่มีกุ้งแม่น้ำ
ม อืม
แต่5ตัว279ก็คือจะมี ตัวหมูตัวอาหารเนื้อสัตว์ต่างๆผักนานาชนิดโดยเขามีของสดทั้งหมดคุณเมื่อกี้ลองนับดูแล้ว
เท่าไหร่ยะ
มีเนื้อสัตว์ทั้งหมดประมาณ14รายการ
กินหมดมะ
14รายการหมดหรือเปล่าไม่รู้แต่กูสั่งมาทั้งหมดแล้วสั่งมาแล้วอย่างละหนึ่งจ้ะ
โอ้โหเลิศ
ผั กเราเป็นแบบพวกวัวไงต้องกินผักนะ
ไม่ใช่ควาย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 
ไม่เป็นนะเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงพักแป๊บนึงมึงให้กูแนะนำตัวไม่ใช่หรอ
ว่า เอาเออลืม มึงเริ่มต้นใหม่เลยเหรอ
ไม่นะกูสร้างมึงก็แนะนำตัวกันอีกทีนึงเลย
เฮ้ยแก
เอาใหม่5 4 3 2
ครั้งที่แล้วว่าเขาขอโทษนะ
ว่า
ครูเขียนชื่อมึงผิด <laughs> แนะนำตัวใหม่ขออนุญาตแนะนำตัวใหม่อย่างเป็นทางการ
แล้วก็รบกวนไม่ต้องกระแดกเขียนภาษาอังกฤษก็ได้
<laughs> ได้ครั้ง
ฉันเป็นคนไทย คนไทยอะไรคนไทยที่แปลว่าอิสระนะครับชื่อดร.ธนันกฤษสุภาพประเสริฐชัยนะครับก็เรียกว่ากล้องละกันดีไหมวันนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านชาบู
ถูก
แล้ววันนี้อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าเรามีโปรตีนกันถึง14ชนิดเนื้อสัตว์14ชนิดคุณนี่แค่แพ็กเกจ279นะ
แล้วเราสั่งแพ็กเกจอะไร
279เพราะว่าไม่กินเนื้อไม่กินเนื้อแต่ว่าเราก็มีความรู้สึกว่า279ก็พอมันก็แบบเธอดูก็นี่คละคลุงแค่ไหน
อ่า นี่เยอะนะนี่เยอะ
แล้วเมื่อกี้บอกว่ามีเนื้อสัตว์อยู่ประมาณเท่าไหร่นะ14ชนิด
ถูก
มีผักอีก12ชนิดได้แก่เห็ดฟางเห็ดหูหนูดำเห็ดเข็มทองเห็ดหอมเห็ดออริจิผักบุ้งผักกาดขาวแครอทยอดกระโพดหอมใหญ่ข้าวโพดหวานสาหร่ายวากาเมะ
หายใจทางผิวหนัง
อะไรนะเป็นวิทยากรใช้เสียงได้ดีแล้วนอกจากนั้นก็คือคุณมีเส้นอยากกินเส้นอะไร
หายใจทางผิวหนัง อ๋อไปไม่ได้ ได้ทุกเส้นมีเส้นทางมาม่าแล้วก็มีโยก
อ่ะมีหยกมีหยกมีไหมมี
มีมาม่ามีไหม
มาม่ามะมี
มีอ่ะอุด้งมีไหม
มี
วุ้นเส้นมีไหม
มี
และถ้าใครไม่อยากอ้วนนะจ๊ะทางที่นี่นะคะเขามีเส้นบุกให้ด้วยจ้า
แต่แป๊บหนึ่งทำไมเรื่องของเส้นอยู่กับกูแต่เรื่องของหมูไม่อยู่กับกูเลย
ประเสริฐ อยู่กับกู
ทำไม
อยู่กับกูแทน
มีความลำเอียง
และถ้าใครหิวมากแนะนำเลยค่ะทาโกะ
เขามีในส่วนของเกี๊ยวซ่านักเก็ตแล้วก็เฟรนช์ฟรา
อ๋อ เป็นฟรายรสค่ะรสค่ะเธอ
ย ว่า
มันมีชีส
อ๋ออันนี้อยู่ในแพ็กเกจนะไม่ต้องซื้อเพิ่มนะ
เฮ้ยดีอ่ะ
บางร้านต้องซื้อเพิ่มประมาณนั้น39 49ร้านนี้ไม่ต้องซื้อเพิ่ม
และชีสไม่ได้แบบไก่กานะเว้ยชีสมาให้เต็มถ้วยเลยอ่ะ
ซึ่งมึงแดกไม่ได้กูแดกได้อ๋อ เดี๋ยววันนี้จะพากินชีสที่ผสมสูตรพิเศษรับรองอร่อยนัว
ต่อเลยค่ะ
ๆซึ่งมึงกินไม่ได้
มึงเนียนมากอ่ะ
จริงๆมาม่านี่เต็มแผ่นนะกูแดกไปครึ่งนึงแหละ
เออกูกำลังจะถามว่ามาม่ามันหายไปไหนครึ่งหนึ่ง
อ่ะกินกินกิน
มึงใช่ไหม
ใช่กูนี่แหละ
ว่าละนี่คือ
ทากดที่เขาทอดให้ใหม่นะคุณ
ทาโกะ อ่า
ไม่แบบว่าเย็นๆมา อืม
เฮ้ย
อร่อยอ่ะ
เฮ้ยนุ่มอ่ะ
ได้กลิ่นเหมือนแบบมีขิงดองอ่ะ
อืมใช่
ใช่ไหมอร่อยดีอ่ะ
ปลาหมึกเขาก็ใหญ่ดีนะ
เดี๋ยวไปเชื่อเดี๋ยวไปเชื่ออ่ะ
เฮ้ยอร่อยว่ะ อืม
เดี๋ยวไปใส่อันนี้ให้ด้วยนะที่เป็นเกล็ดทองทองไหลลงมา
มึงวันนี้เราเกินเบอร์มากอะแต่ว่าความรู้สึกนั้นอะมันเป็น feel good จริงๆเว้ย
ดีอยู่ดีอยู่นี่
มา
จะบอกว่า คนที่มากินบุฟเฟ่ที่นี่นะ
อืม
กินทาโกยากิที่นี่เหมือนกินทาโกยากิที่ร้านราเมงที่มีหลายๆสาขา
เออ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  จริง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 อันนี้จริง
ใช่ป่ะใช่ป่ะ อันนั้นน่ะ5-6 ลูกก็60-70 บาทแล้วนะ
อันนี้ฟรี
ซึ่งอันเนี้ยกิน3 จานก็คุ้มแล้วอะ
จริงเฮ้ยอร่อย
ได้ มึงสองแล้วนะ ถ้าเพื่อนไม่เตือนเพื่อนแล้วเพื่อนจะเตือนใคร มา
มึงกินไม่หมดเลย
ของทอดจริงๆเป็นปลาย
อร่อยไหม
กินแบบนี้อาจจะดูแบบธรรมดาเกินไป
อืม
เราเป็นด็อกเตอร์ต้องทำอะไรได้มากกว่าเกินเบอร์กินแนวขวางได้ไหม มึงว่ากูทำได้ไหม
เดี๋ยวมึงไม่สั่งน้ำให้กูอีกแล้ว
น้ำที่นี่ต้องไปกดเองจ้ะไปตักเองจ้ะ
เอาเหรอ อ๋อโอเค
เอานะเอายัง
เอา
รอก่อนทำได้ไหม
ทำได้เป็นด็อกเตอร์ทำได้ทุกอย่าง
เวลาไปตัดต่ออ่ะมึงให้ตัดอันนี้ออกเลย
กูเอาลง
นี่ครอบครัวที่มากับลูก
ต้อง
สมมุติมากับลูกแล้วแบบลูกไม่ชอบกินชาบูกินอะไรพวกนี้ไม่ได้นักเก็ตเป็นคำตอบเป็นรสชาติที่คุ้นเคย
อืม เฮ้ย อันนี้ผิดคาดอ่ะอันนี้อร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อย
ที่แรกเรานึกว่ามันจะแบบชืดๆใช่ป่ะธรรมดาธรรมดาเฮ้ยแต่นักเก็ตเขาอร่อยนะ
อร่อย จริงๆแล้วเราอ่ะไม่ได้มีคอนเทนต์นะไม่ได้เรียงตามที่ต้องบรรยายองค์อาหารอะไรก่อนเพราะว่าอะไรเพราะเราลืมแนะนำอะไรรู้ไหม
อืม
น้ำจิ้ม มารีวิวน้ำจิ้ม ต้องบอกว่าเป็นน้ำจิ้ม basic ที่ร้านชาบูหลายๆร้านต้องมีก็คือน้ำจิ้มสุกี้ที่เป็นน้ำซอส
อืม
คล้ายๆแบบร้านน้ำซอสทั่วไปอ่ะไม่มีการวางกลลวงไว้ให้เรา
อืม
ได้น้ำจิ้มที่ไม่อร่อยอ่ะ
อืม
ก็กินได้ร้อนๆแบบว่าพอกรุบกริบทำไมกล้องน่าเชิดไปไกลมาก พอกรุบกริบเมื่อกี้กล้องเหินขึ้นไปแทบจะเอาหน้าเหินตามกล้อง ร้านอาหารญี่ปุ่นชาบูญี่ปุ่นก็ต้องมีอันนี้ น้ำจิ้มอะไรคะน้ำจิ้มถั่วก็จะบอกว่าเป็นน้ำจิ้มถั่ว
เอาจริงๆฉันไม่เคยกินเลยอ่ะ
ใส่งาเข้าไปหน่อยก็จะมีความหอมขึ้นจริงๆรสชาติก็จะออกแบบออกแนวหวานๆก็จะมีความใสกว่าแล้วก็ละมุนดี
อืม อันนี้ เอาไปจิ้มกับอะไรอ่ะ
ถ้าโดย recommend จริงๆจิ้มกับหมูอร่อย
หรอฉันไม่เคยเลยวันนี้จะลองเป็นครั้งแรก
จิ้มหมูอร่อยแล้วก็นะคะอีกตัวหนึ่งก็คือน้ำดำเป็นน้ำจิ้มพอนสึ
ฉันเข้าใจว่ามันคือน้ำมันงามานานมากเลยไม่ได้แตะนานอ่ะให้ดู คือดีงามมากอ่ะ
แล้วก็สามารถปรุงรสอะไรเพิ่มเติมได้ถ้าชอบเช่น
พริกกระเทียมอันนี้เธอทำให้ฉันใช่ไหม
กาลิกกระเทียม อันนี้ของเธออันนี้ของเธอ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ของฉันฉันได้ของฉันแล้ว
มีแอบเติมพริกกระเทียมด้วย
นี่
อะไรหรอ
อีกหนึ่งอย่างในร้านของการทำชาบูที่มีน้ำดำเดี๋ยวขออนุญาต
ที่
เปิดก่อนที่นี่มี3น้ำมีน้ำซุปชาบูน้ำซุปสุกี้น้ำใสน้ำดำเนาะแล้วก็อีกอันนึงก็คือ
อ่ะ เออ น้ำต้มยำ
น้ำต้มยำใช่
แต่เราส่วนมากเวลาเรามาเราจะกินน้ำใสกับน้ำดำอืม
น้ำหน้าอย่างเงี้ยก็จะกินน้ำใสกับน้ำดำนะเพราะว่าสุกี้ก็กินบ่อยแล้วเนาะไม่ใช่สุกี้ต้มยำก็กินบ่อยแล้ว
ต้มยำใช่เขาทำต้มยำอร่อยมากเลยนะอันนี้จริงแต่เขามีเจ้าของแล้วนะใครจะติดต่อหลังไมค์ต้องเรื่องงานเท่านั้นนะคะถ้าเรื่องส่วนตัวเขามีเจ้าของแล้วค่ะ
โอ้โห ใช้คำว่าเจ้าของไม่ได้นะ
ใช่ว่า
เจ้าของ
<laughs> เล่นเองตบเอง
เธอกินอย่างฉันใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าเวลาเรามีเขาเรียกว่าอะไรนะ
หมูอยู่ในเนี้ยมันจะฉ่ำ
หมู เวลาเราเอาไปจุ่มในน้ำสุกี้น้ำดำเนี่ย
เออ
อย่างนี้ นี่เลยชอบมาก
คืออะไร
ชั้นสไลด์
อุ้ยดีอันนี้ดี
บางร้านก็มักจะเรียกเบคอนใช่ป่ะ
มึงใส่ผักลงไปก่อนดีมะ
ไม่
ไม่ในระหว่างที่ใส่ผักแล้วรอให้ผักไอเนี่ย
ไม่ ไม่ ไม่ไหวแล้ว อุ้ยนี่เห็นไหมสุกเกินไปละเสร็จแล้วใช่ป่ะ
นี่คือจุ่มจุ่มลงมาอย่างนี้
เราก็จิ้มลงไป นี้ ให้เกาะไข่
อ่า
ไปนะ ไป เห็นไหม น้ำซุปอ่ะ ผมปุ๊บมึงทำหล่นไว้กูเก็บ
มัน มัน ของกูปะวะมันเหมือนกับว่า หมูเนี่ยนุ่มแล้วไปลวกกับน้ำซุปใช่ปะ กลิ่นของน้ำซุปอะมันก็ขึ้นไม่พอพอจุ่มไข่ลงไปอะมันดึงกลิ่นน้ำซุปขึ้นมาอีกกูยังพูดไม่จบเลยมึงไปอันใหม่แล้วเหรอ
นี่ เปล่ากูทำอะไรให้ดูนี่เวลากินนะปึ๊บ
อย่าบอกว่า
ปึ๊บอย่างนี้
เธออย่าบอกนะว่า
ก็ลงไปแกว่งแกว่ง นี้ หมูเนี่ยต้องให้ขาวนะ เสร็จแล้วปุ๊บ ไม่ทันดู จิ้ม จก หมุน
มึงหยดย้อยมากอ่ะ ร้อนใช่ไหม
เดี๋ยวก่อน ตอนนี้ลิ้นชาไปหมดเลย
ทุกคน เธออยากให้เห็นมันนัวมากอ่ะ เราต้องหยุดใช้คำว่านัวกระฉ่ำแล้วนะจริง
ฉันรู้ว่าแกไม่ได้อยากจุ่มนานหรอกแกกลัวมันร้อนใช่ไหม ใช่ไหม
มึงมันดีมาก
ดี
อร่อยว่ะ ไม่เสียแรงเลยอะที่มา
เธอทำไมเธอกินเลอะเทอะจังเลยอ่ะเนี่ยแล้วฉันก็เป็นคนชอบเช็ดน่ะ
มีเพื่อนสะอาดด้วยเงี้ย ใส่ผักเลยนะ
ในรีวิวอ่ะในแบบของอร่อยย่านมอทออ่ะร้านนี้ติดอันดับเกือบทุกๆซีรีส์เลยนะเกือบทุกๆเพจที่เขามีการมารีวิวกัน
เอาจริงป่ะเราอ่ะไม่ได้เข้าไปดูที่รีวิวเว้ยคือเราเดินเราผ่านมามอทอ
อ่ะไหนๆก็ใส่แล้วใส่มาให้หมดมา
เราผ่านมามอทอแล้วเราก็เห็นร้านเนี้ยแล้วเราก็คือเข้าเลยเธอที่เนี่ยเขาต้องไปตักน้ำกันเอาเองใช่ไหม
ว่า เธอพูดอย่างเงี้ยต้องการจะให้ผู้ช่วยไปตักให้ใช่ไหม
ใช่
ในเมื่อเธอพูดอย่างเงี้ยฉันบอกเลยอ่ะพี่ฝากเติมด้วย
ว่า
Could you please Coke again Coke Coke เนี่ยแล้วเดี๋ยวมึงต้องไปตัดต่อให้มันเป็น slow motion แล้วกูก็ดูแย่อีกแล้ว
ทำไมมึงรู้อ่ะใช่
ถ้าตอนนี้เหรออยากเมามอยเรื่องอะไรเหรอ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้เมาไม่ได้อ๋อขูดหินปูนเหรอกูว่าอย่าไปขูดหินปูนเลยรุ่นนั้นน่ะควรไปปรึกษาจิตแพทย์ ไม่รู้กูยังแบบฟินกับไอ้นี่อยู่
กับลุงคนนั้นน่ะเหรอ
ไหนมึงบอกมึงจะไม่พูดละกูขึ้นจริงๆนะ
อันนี้คือที่ร้านเขาก็จะมีน้ำอัดลมใช่ป่ะอาทิเช่นแบบโค้กมีสไปซ์มีน้ำเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณต้องไปบริการตัวเองนะจ๊ะ จริงมาที่เนี่ยก็คือจะต้องกินพวกแบบ หมูนุ่มแล้วก็หมูสามชั้นหมูสไลด์
หมูสไลด์
ดีอ่ะดีเนี่ยเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวพวกเราก็จะแบบสวาปามกันแล้วแล้วก็จะเมาท์มอยกันหลังไมค์วันนี้ก็มาให้ทุกคนรู้จักร้านอาหารย่านมอทอนะคะ
ลิ้นมึงเป็นอะไรลิ้นมึงเป็นบันไดเหรอทำไมต้องกระดกขนาดนั้น
คลิปที่แล้วเราลืมปิดคลิปนี้เราต้องปิดแล้วแหละ
อ๋อโอเค
ถ้าใครสนใจที่จะมานะคะก็จริงๆอ่ะมันต้องมาต่อแถวเว้ยร้านอก ร้านอะไรนะโอ้โห
มึงก็ไม่ส่งมาเลยกูก็ดูไม่ทันแล้ว okoku
ถ้าใครสนใจที่จะมาร้าน okoku นะคะ ก็มาตั้งแต่ 4 โมงเลยนะ เอาหรือเปล่าวะ
ช่วงคนเยอะๆก็ประมาณ 5-6 โมงคนก็เริ่มเยอะแล้ว แล้วก็ที่เนี้ยเดิมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นโซนย่านหออินเตอร์นะใครที่รู้จักหออินเตอร์ใครรู้จักร้านอาหารญี่ปุ่นที่แบบดังๆในย่านมธเนี่ยก็บอกเลยว่าอยู่บึงนั่นแหละ
ตรงนี้ก็เหมือนกันใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ใช
อยู่ตรงนั้นแล้วเธอตามมาได้เลยร้านเนี้ยรับรองว่าอร่อยมาก
่
แต่ว่าที่นี่ไม่ขายแอลกอฮอล์นะจ๊ะ เพราะว่าอยู่ในเขตสถานที่มหาลัยจ้า สำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอตัวไปสวาปามชาบู okoku ก่อนนะคะเฮ้ยแก
อ้าว <laughs>
ไม่รอกูอีกแล้วสำหรับวันนี้
ว่า
ไปแล้วเด้อ
กินก่อนนะ
บายเด้อ
โอ้ย
เฮ้ยแก
ว่า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ
กรุงกริงกรุงกริงค่ะบาย
บาย
โอเค
ใส่นัดขึ้นอีกแล้วเหรอ
โอเค
อัดอยู่ใช่ไหมล่ะ
3 2 1
5 4 3 2
3 2 1
เฮ้ยแก เดี๋ยวเมื่อกี้5 4 3 2 พอ1มาแล้วก็นี่เลยนะ
ลุงไม่ต้องนับลุงไปตัดเสียงก็ออกอ่ะ5 4 3 2
เฮ้ย
ขาวมากเลยอ่ะ เอาไง
กูจะเอาลงกูจะเอาลงกูจะเอาลง กินเลยมะ
เราก็ถ่ายในเฉียงมาเพราะว่าเลนมันเก็บไม่หมด
จริงป่ะ
ใช่มันใกล้มาก มันจะเป็นอย่างนี้
โอ้แสดงว่ากินหน้ากูใหญ่มากใช่ไหม
ใช่กูว่า
ไม่ใหญ่ดูดีดูดีดูดี
หัวออกมาขนาดนี้
อีหน้าผากกูเต็มครึ่งจอ iPhone แล้ว